4 ปัญหาหลักของคุณแม่หลังคลอดนะคะ ปัญหาแรกคือหน้าท้องยื่นค่ะ เกิดจากไขมันส่วนเกินบริเวณหน้าท้องนะคะ ก็แก้ปัญหาด้วยการดูดไขมันนะคะ โดยเราจะมีเทคโนโลยีต่างๆ ที่ช่วยลดไขมันส่วนเกินตรงนี้ได้อย่างฉับพลันนะคะ ปัญหาที่ 2 เกิดจากหน้าท้องย้วยค่ะ ผิวหนังหย่อนคล้อยนะคะ ไม่กระชับก็ต้องใช้เป็นตัวหัวกระชับค่ะ หรือตัว body tite หรือว่าตัว J plasma ค่ะ ปัญหาที่ 3 ก็คือท้องแตกลายค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่หน้าท้องเนี่ยขยายตัวอย่างฉับพลันนะคะ แล้วก็มีภาวะผิวแห้งค่ะ ช่วยทำให้ปัญหาแตกลายที่บริเวณหน้าท้องเนี่ยลดน้อยลงแล้วก็จางลงได้ค่ะ แล้วก็ปัญหาสุดท้ายนะของคุณแม่หลังคลอดเลยก็คือปัญหาเรื่องช่องคลอดหลวมยังฟินนะคะ เป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่บริเวณช่องคลอดของเราค่ะทำให้ลดปัญหาช่องคลอดหลวม แล้วก็ลดปัญหาปัสสาวะเล็ดได้ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาหรือมีข้อสงสัยนะคะ ในประเด็นต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาหมอนะคะ ได้ที่ KMB Hospital ค่ะ